ตัวเขา สุดยอดเลย
ไปพี่
มา คนแรก คนแรกของเรา โอ้ดูขอดู insert ขอ insert คนแรกของเราพูดทำไมนะต้องเอียงกับเรา มาเอาเลย โอ้ย เฮ้ยของบริษัทเหรอ เคโตหรือเปล่า เปิดกล้องเปิดกล้องอาจจะเป็นเคโตก็ได้ น่ารักเปิดไปเปิดไป ใส่ได้ไหมล่ะ เว้ยเหมือนเลย
คือเล่น
อุ้ย
ดูออกไหม
อุ้ยเสื้อสีฟ้าสวยมาก
สีฟ้านะ
โอ้ยฟ้าหาสนุกด้วย
เว้ย
เอ๊ะ
อุ้ยได้สีฟ้าค่ะ
น่ารัก สีอะไร เนี่ยปุ๊บเดี๋ยว
ของใครอ่ะ
นี่ Happy New Year Happy New Year
เชด
เหมือนกันค่ะแม่วันพี่แกดีนะเอ้า มาขายได้เหรอ มีขายได้เว้ยแม่ รู้แล้ว
กดแล้วมากกดแล้วมาก
ฉีกเลยฉีกเลย
ได้ไหมอ่ะ
พี่เต็มที่นะคะ เฮ้ยทำไม ไอโฟนหรือเปล่า
ไอโฟน4
ตัวอาร์ด้วยตัวอาร์ด้วย
โอ้โรบินสันนะกล่องโรบินสัน เชดเอาข้างในมี
นี่มันมีเทปตรงนี้ด้วย โอ้โหต้องใช้ความนะตรงนี้เอาเก็บหมดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เอวไอ
ไม่อะไรอ่ะ
ลองดูพ่อ
อะไรวะ
ปลาส้มอัดขวด
ปลาส้มหรือเปล่า
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันได้แค่เดียวมันได้แค่ได้สี่ใบได้สี่ใบ โอ้
ไม่บอกข้าวแกงนี่เราแกะเดือนเลย
ห่อดีมากเลยอะ ระเบิดกับประโยชน์แล้วเนี่ย
ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ
อุ้ยกล่องแดงด้วยอ่ะ
ก็อย่าทอดจริงๆเลย
โอ้โห
ลายของเรา
อย่าบอกนะว่านมเปรี้ยว
หนักไหมอ่ะ
อย่าบอกได้ปะ ชนแก้ว
เด้อคนโสดเท่ค่ะเด้อยายนะ
มีเซ็ตคนโสดด้วยนะเนี่ยพวกเนี้ยชุดเครื่องนอน
เห็นแบบนี้แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ ได้3ชิ้นเลย ไม่แขนผ้าได้ด้วย โอ้ยเซ็ตที่นอนโตโต้ อุ้ย
ใส่คอเลยแม่ใส่เลยค่ะ
หมด มีชุดเครื่องนอนชุดเหงาเหงา ไม่รู้เหมือนกัน เบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆมากเลยนะชิ้นนี้
โอ้ย ดีใจด้วย
โอ้ยวิ่งทีเหลือง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีช้อนด้วยนะคะ มีจานด้วยนะคะ เช็ดดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ
มีที่รองด้วย
มีที่รองด้วยนะจ๊ะ
มัวนะเกมไว้ เกมไว้มัว
ได้ไหม หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
พอเอง
เชด ยังไม่มีใครรู้แล้วข้างในคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
เลยว่ามันล้นมาก
เฮ้ย
ของบริษัทหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอัมเบร่ามา หัวเราะทั้งน้ำตาเลยนะเนี่ย เริ่มสอง
เฮ้ย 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 เชด เฮ้ย มีส้มผักด้วย เฮ้ยสองคน
มีปลากระป๋องด้วย ถ้าเราไม่แกะอยู่ได้ถึงปีหน้าเลยนะ
เชดอุ้ยบอกสำหรับเด็กขอ
เซ็ตเงินบาท
เจ็ด เจ็ด
อันนี้เขาเรียก
นั่นคือนาฬิกา
เจ็ดนาฬิกาหมา น่ารัก
ไม่เห็นค่ะ น้องปอได้เลยนะ
เจ็ด อุ้ย เด็กผู้ชายเลยของทาปากไปเลย
ทำได้สวยมาก เบาๆนะเดี๋ยวมันแตกนะเนี่ย
แต่จริงนะบอกเลย
เป็นวัตถุมงคลเนี่ย
ใช่
พี่ก็ไม่ได้เลย
เอาดีๆนะ อย่าทำหลุดมือนะ แก้วป๊อก แก้วป๊อก
เฮ้ย แกโตหรือเปล่า
เอาดีๆ เอาดีๆ เอาหยิบมา
เอา
น้ำหอม ใช่ เอาละแม่ค่ะ หมายเลขนี้ไม่พอชอบ แกะเร็วๆ เลย แกะแล้ว มีชุดเครื่องซักผ้าด้วยนะจ๊ะ อะไรอ่ะ
นี่คือชิ้นแรก ชิ้นที่สอง
กล่องสุ่ม ไปเยอะ เอาไปเยอะกันเลย ไปเยอะกัน เอาเลย แกะเลย แกะเลย หมดแล้ว แกะเลย รีบรีบรีบ
อุปกรณ์หรือเปล่าเนี่ย
เขียงหรือเปล่า
ไม่กินแล้ว
มีขนด้วยอ่ะ
อะไรมีขน
ตุ๊กตาหรือเปล่า
หมาหรือเปล่า กล่องสุ่ม แก้วอีกแล้ว น่ารักอ่ะ ทำไมเขาเล่นน่ารักจังอะ
ทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดูของรางวัล มาม่า เครื่องซักผ้า ชุดเครื่องนอน แก้ว มีแต่แก้ว มีน้ำหอม
น้ำหอม
มีผ้าห่มด้วย มีผ้าห่มด้วย ชุดเครื่องนอน โอเค เอาไฟใส่หน้าดู